วันมาประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่าเอา้าย่ำเท้าจ้ารู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกทะวานทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดปดพืนจะหายไปกรวยไตยจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเดงสมองจะแล่นฟรี ่าแรกท่าโบกแท็กซี่เอ้าวยื่นแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็โบกโบกโบสะบัดแขนโบกกซ้าโบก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 โบโบลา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 า่พอไปถ่ารีบผ้า จับเตารีดบิดเอวไปด้วยบิดบิดบิดเอวต้องบิดบิดบิดซ้ายบิดบิดบิดขวาบิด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  ข้าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาชุ่สูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่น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 ลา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 ขอขอบคุณทุกคนที่ร่วมกันบิดปั่นโบกในวันนี้ ยังไงก็อย่าลืมไปบิดไปปั่นไปโบกกันต่อที่บ้านด้วยล่ะด้วยความปรารถนาดีจากที่26